สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงมีดนตรีแบบลิเกรับอ่ะ
ก็หนูเป็นนักแสดงลิเกค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่คณะ อะไร
อยู่นพรัตน์ไม้หอมค่ะ
เฮ้ย ตอบเป็นลิเกหน่อยสิ
ตอบเป็นลิเก ใครๆก็รู้ก็เห็น ว่าหนูนี่เป็น กระเทย บอกกับทุกคน เอาไว้เลยหนูยัง ไม่เคยมีผัว ถ้าใครจะจีบ ก็รีบมา อย่ามัว กล้ากล้ากลัวกลัว
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ปกติแล้วเจ้าเล่นในลิเกเนี่ยเจ้าเป็นตัวอะไร
ปกติเล่นแสดงในลิเกนะคะจะเป็นนางโกงแล้วก็เป็นตัวตลกค่ะ
เป็นตัวนางด้วยเหรอ
เป็นตัวนางหนูเล่นเป็นตัวนางค่ะ
คณะพี่นพรัตน์
คณะนพรัตน์ไม้หอมค่ะ
เอ้ยดีจังเลยวันหลังมาทั้งคณะเลยนะ
ได้เลยเดี๋ยวมาทั้งคณะเดี๋ยวเอามาเลยค่ะ
พี่ทศพลฮะ
มีลุ้นฮะ คนนี้มีลุ้นเลยเสียงดีมาก
ขอบคุณค่ะ
พี่โอ๊คค่ะ
เล่นหรูอลังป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 ังก็หนูคิวซี่ มีอนาคตครับ
เราจะบอกว่าเดี๋ยวให้น้องนะครับได้พูดขอบคุณไปยังเพื่อนๆแล้วก็ฝากให้ทุกคนชักชวนให้โหวตน้องครับ
ฝากทุกคนด้วยนะคะ CT 15 นนทบุรีคิวซี่ฝากโหวตด้วยนะคะขอบคุณค่ะ